ครับพี่น้องครับอ่าสำหรับคลิปนี้ อ่าปิดฉากไม่ปิดฉากปู่ถมดินครับมื้อนี้เบิ่งกันเอาอ่าเก่งบ่เก่งนะครับอ่าสำหรับงวดนี้ ครับเดี๋ยวก็ปู่
พี่หนังว่าทั้งนอกในปู
อ่า เพิ่นสิได้
ปูเอา
ให้เฮาเบิ่งกันต่อไปครับ
ไว้ไหม
วันนี้จะปิดฉากปู่ถมดินหรือไม่ปิดฉากปู่ถมดินให้รู้ไป
อ่านี่นะครับกลับมาเบิ่งตัวเลขอ่าปิดฉากปู่ถมดิน นะครับซึ่งเข้ามาตั้งแต่ตอนงวดปู่ถมดินเพิ่นก็ให้มาหาเม็ดเดียวครับห้าตัวเดียวเท่านั้น
อ่า อ่า
นะครับหาตัวเดียวในโลกวันต่อไป
อ่า
หลังจากนั้นมาปู่กับว่าจังได้จนอ่าก่อนเลขสิออกประมาณจักสี่ห้ามื้อเนาะปู่เนาะ
นั่นละ
ประมาณสี่ห้ามื้อปู่ก็เลยตัดสินใจปล่อยพวดพลาด
อ่า
ปล่อยพวดพลาดกลับมาเบิ่งว่า เลขห้าเนี่ยสิไปอยู่ส่วนหลักหน่วยหรือหลักสิบของ ของเลขวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกสี่นี่ นี่ครับก็ยังยึดหลักห้าไว้อย่างเหนียวแน่นครับ ยึดหลักห้าไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตเด้อปูเด้อทั้งทั้งชุดทั้งสองตัวนี่ตีเป็นล่างบ่ปูฮื้อใด
คิดว่าคิดว่าคิดว่าตัวนี้จะเป็นบนนะ
อืม
คิดว่าตัวนี้จะเป็นล่าง
โอ้ตัวหมายถึงตัวที่ระบายสีเข้มๆไว้
คิดว่าจะเป็นบน
จะเป็นบน
บน
อ่า
ส่วนแปดสี่จะคิดว่าที่เป็นล่าง
คิดว่าคิดว่าจะเป็นล่าง
แล้วศูนย์ห้าหกห้าแปดห้านี่เด้ปู
ก็ฝันอยู่มันอยู่เกี่ยวเกี่ยวกันนะ
โอ้
แต่วันนั้นหนาวบุญพระโชคบุญพระโชคอันที่ว่าหลวงปู่เขียนอัน สามห้า เห็นไหม
ครับ
อ่าสามห้าหลวงปู่เอาสามห้ากับสี่ห้าไปเสี่ยงแล้ว
ครับ
มันไม่เข้า
สามหากับสี่หาไปเสี่ยงแล้วว่าเขา
บ่เข้าแต่ว่าอย่าประมาท
ครับ อืมครับผม
แต่หลวงปู่เสี่ยงแล้วว่า ว่าไม่เข้าหลวงปู่เลยตัดออกละ
ครับผม
อ่า
เอาง่ายๆที่เน้นๆนะครับตัวเรียกตำนานปิดตำนานปู่ถมดินกับมีเท่านี้เพื่อสรุปแล้วเนาะปูเนาะ
อ่า อ่า ถ้าเกิดอันบนไม่ออกอัน
ครับผม
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ยนะมันจะออกอันศูนย์สี่สี่ศูนย์เนี่ย
ครับผมไอตัวหกสี่อยู่ตั้งเทิงเด็กเกี่ยวบ่ปูหัน หกสี่อยู่ตั้งเทิงหันไหมอยู่ตั้งเทิงห้าศูนย์
มันก็มันก็เขียนเลขเหมือนกันนะบุญบุญพระโชค มันก็บอกมันก็มีสิทธิ์เหมือนกันทุกทุกอย่างเหรอบุญพระโชค
ครับผมมีมีโอกาสเปลี่ยนไปได้นะปูเนาะ
อ่าอ่า
อืม
อ่า แต่ว่าหลวงปู่ ถ้าเกิดไม่ออกห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ยนะ มันจะออกสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะ ถ้าเกิดพลาดถ้าเกิดพลาดนะ
ถ้าบ่ ครับผม
อืม
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
อ่า
มันก็มาเข้ากับสูอ่ามาเข้าตัวสามตัวตัวสั่น
เลข อ่าเลขล่างคิดว่า
เนาะปู่
เลขล่างคิดว่าแปดสี่นะ
เลขล่างคิดว่าแปดสี่
อ่า วันหนึ่งหลวงปู่ ละเมอนะ
ครับ
ละเมอว่า สี่แปดสี่แบบนี้นะ
ครับผม
สี่แปดสี่แบบนี้
โอ้เปลี่ยนสั่น
ละเมอ บางครั้งเห็นบางครั้งเห็นสามตัวมันออกสองออกล่างนะ
ครับผม
คุณพระโชค แล้วตัวห้าศูนย์เนี่ย หลวงปู่ก็ละเมออีก
ครับผม
อ่า บอกว่าที่วัดนี้มีพระอยู่ห้าสิบรูป
ครับผม
อยู่วัดนี้มีมีพระอยู่ห้าสิบรูป
โอ้ให้ว่าเด็กปูงวดนี้มันมีที่ไปที่มาปกติก็บ่เคยเห็นปูการันตีขนาดนี้นะ
อ่า
ครับผมก็เลยสงสัยอย่างแห้งเลยมื้อนี้ก็มาติดตามอีกเพราะว่ามื้ออื่นเลขสิออกแล้วมีการเปลี่ยนแปลงจังไดบ่น้อซั่นนะ
นั่นแหละ
ครับ
ถ้าเกิดไม่เข้างวดนี้ก็ จะปิดฉากปู่ถมดินหรือว่าไม่ปิดฉากปู่ถมดินพรุ่งนี้ก็รู้กัน ทำไมก็ว่าปิดฉาก บอกไปถ้า เอฟ ซี ไม่ถูกแล้วเขาเสียเงินเสียทองได้บุญพระโชค
ครับ
จะหยุดไปสักพักก่อน
ครับ
อ่า ถ้าเกิดหลวงปู่ฝันแม่นงวดหน้าเราเข้าว่ากันใหม่
ครับผม
อ่า ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่เข้านะ
ครับ
อ่าถ้าเกิดเข้าก็เป็นปกติกันไป
ครับผม
อ่า
เพราะว่าเข้ามาแล้วสองงวดติดเนาะ
ตอนนี้หลวงปู่กำลังสาบฝาผนังอยู่นะ
ครับ
อ่าสาบฝาผนังแล้วก็เฮ็ดฐานพระประธานนะ ก็ฝากบอกบุญด้วยนะ
ครับผม
นี่แหละหมายเลขบัญชีหลวงปู่ คนเราจะถูกเลขถูกหวยนี่ไม่ใช่เกี่ยวกับคนให้นะอยู่กับคนที่ ซื้อเด้อ อยู่กับคนที่จะไปหยิบนะ
ครับ
ถ้าเกิดคนเขามีบุญวาสนาเขามันชอบมันชอบตัวมันออกได้
ครับ
ถ้าเกิดบุญวาสนาเขาไม่มีเขาเขาไปชอบตัวไม่ออกนะชอบมากเลย ตัวไม่ออก <laughs> ถ้าเกิดคนเขามีบุญวาสนาเขาชอบตัวมันออกเนี่ยมันดูดจิตดูดใจได้
ครับ ครับ
อืม หรือจะ ทำบุญกับหลวงปู่เนี่ยนะสาฝาผนังทำอัน ฐานพระประธานหินอ่อนเนี่ย อ่า หรือว่าจะ ทำอันหินขัดศาลาตารางเมตรละห้าร้อยนะบุญพระโชค
ครับผม
อ่าฝากบอกบุญด้วย
ครับผม
อ่า จะปิดฉากหรือไม่ปิดฉากพวกนี้รู้กันนะบุญพระโชค
ครับผม
โค้งนี่สงสงสัย คิดว่าเป็นโค้งสุดท้ายบอก
สุดท้ายแล้วปู่
อ่า
มื้ออื่นบ่มีเวลาสิโค้งแล้วเด้เส้นชัยแล้วเด้มื้ออื่น
อ่าอ่านั่นแหละ
บ่มีเวลาสิโค้งแล้ว
คงบ่ได้แล้ว
อ่า
ครับ เนาะเอาจังได
มีโอกาสถามอะไรหลวงปู่ไหม
ครับ บ่มีแหละครับชัดเจนครับ
อืม
ครับ ก็ถือว่า เลขชุดนี้ก็
อืม
เป็นตัวเลข ปิดฉากปู่ถมดินว่าสิได้ปิดฉากว่าปิดฉากก็สรุปกันอยู่ตัวเลขชุดนี้เนาะ
อ่า สี่โมงเย็นรู้กัน
ครับสี่โมงเย็นรู้กัน
อ่า
นะครับขันหลังสี่โมงเย็นไปแล้วปู่ถมดินให้ถือสู้ตัวปู่ว่า อ่าเว้าหยอกเด้อเว้าหยอกปู่
ขอขอขอบคุณอัน เอฟ ซี ต่างๆที่ทำบุญมากับหลวงปู่ที่ว่า ถมดินมาก็ดีเทถนนคอนกรีตก็ดีเททำห้องน้ำมาก็ดีทำกุฏิมาก็ดี บุญกุศลอันใดที่ท่านทั้งหลายเคยทำกับหลวงปู่ทำให้พุทธศาสนาแล้วขอให้บุญนั้นจงหนุนให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีโภคทรัพย์สมบัติมีบริวารสมบัติ เกิดภพไหนชาติไหนขอให้เป็นเศรษฐีทุกภพทุกชาติ เป็นผู้มีบริวารทุกภพทุกชาติเป็นผู้มีบริวารสมบัติทุกภพ ทุกภพทุกชาติเทินสา
สาธ
ธุ
ุ
ครับคือปู่ถมดิน ครับก็ได้ผ่านกันไปอ่าเป็นในทาง เอฟ ซี พี่น้องทางบ้านกับเบื้องกันแคปหน้าจอกันเด้อพี่น้องเด้อ
สัญญาณบ่มี
ครับสำหรับอ่ามื้อนี้ช่อง
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ
อ่า ของทาง อ่าบ้านเฮาเก้าซี่ครับก็ขอยุติคลิปตัวนี้ทางปู่ถมดิน นะครับเดี๋ยวก็ ติดตามกันถ้าเข้าเต็มๆปู่ก็สิปล่อยต่อไป ถ้าปู่ว่าบ่เข้า
ขออีกพักหนึ่ง
ปู่ขอพักจัก สักพักหนึ่ง
อ่าบอกไป
ครับเพราะว่าทางทางทางปู่ถมดินเข้ากับเข้ากันทุกงวดมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะจะมีคลื่น
อ่าสำหรับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด อ่า Subscribe ติดตาม
หาคลื่นกันนะพี่น้อง
บ้านเฮาเก้าสี่สวัสดีครับ